สนามเหย้าทีมชาติฟิลิปปินส์ที่ทีมชาติไทยกำลังจะไปเยือนในรอบรองศึกอาเซียนคัพ 2024 ที่นี่คือสนามฟุตบอลแห่งแรกของฟิลิปปินส์นะคะ ที่ได้รับการรับรองจากฟีฟ่าและทำไมถึงเป็นหญ้าเทียมล่ะคือที่อื่นเขาใช้หญ้าจริงกันหมดแล้ว และการแข่งขันก่อนหน้านี้นะคะ ในรอบแบ่งกลุ่มฟิลิปปินส์นะคะ เปิดบ้านรับเมียนมาแล้วก็เวียดนามค่ะ ซึ่งสกอร์ของทั้ง2แมตช์นี้นะคะ มันช่างเหมือนกันซะเหลือเกินก็คือ1ประตูต่อ1ค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะเกี่ยวกับสภาพสนามไหมนะคะ ที่ทำให้ผลสกอร์มาเป็นแบบนี้ แต่ทางทีมชาติเวียดนามเนี่ยเขาก็มีโวยกันมานะว่ามันทำให้เขารู้สึกว่าเล่นยากเหลือเกิน โดยทางสมาคมฟุตบอลเวียดนามนะคะเขาก็มีการมาโพสต์ภาพค่ะ หลังจากจบแมตช์ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเสมอกับเวียดนามไป1-1ในบ้านนะคะ ก็คือโพสต์ภาพนักเตะของเขาเนี่ยโอ้โหเข่าแตกเลือดซิบพร้อมกับแคปชั่นนะคะว่าภาพที่คุณเคยผู้เล่นของเราเล่นบนสนามหญ้าเทียมเอาชนะทุกสิ่ง ทั้งทำงานหนักจนนาทีสุดท้ายเพื่อคว้า1แต้มอันทรงคุณค่า พูดถึงเรื่องของพื้นผิวสนามที่ฟิลิปปินส์เนี่ยว่าแบบสนามหญ้าเทียมเนี่ยยังไงพื้นมันก็แข็งกว่าหญ้าจริงแน่นอน แล้วเรื่องของการเด้งของบอลเนี่ยก็แตกต่างกันค่ะทำให้ผู้เล่นเนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ นี่คือสิ่งที่ผู้เล่นเวียดนามเนี่ยต้องเผชิญเมื่อแข่งขันบนสนามหญ้าเทียม นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีนักเตะเวียดนามค่ะอย่างรานงอกเตินนะคะกองกลางทีมชาติเวียดนามที่ยิงประตูตีเสมอในเกมนั้น เขาก็มีการให้สัมภาษณ์ค่ะว่าจริงๆแล้วทีมชาติเวียดนามเนี่ยไม่คุ้นเคยกับการเล่นบนสนามหญ้าเทียม ความกระด้างของสนาม ความกระดอนของบอลเนี่ยทำให้อึดอัดมากในการเล่น อย่างที่เห็นเนี่ยโหผมเกายิบยิบคันยิบยิบทั้งตัวเลย หลังจากจบแมตช์นั้นนะคะ ก็มีภาพที่นักเตะเวียดนามเนี่ยออกมาซ้อมกัน แล้วก็มันก็ยังมีภาพที่ นักเตะยังแบบเข่ายังมีเลือดซิบๆอยู่เลยอะส่วนข้อมูลเกี่ยวกับสนามนะคะ ที่ทีมชาติไทยกำลังจะไปเยือนในวันที่ 27 ธันวาคมนี้ค่ะ ก็มีชื่อว่า ริซัล เมโมเรียล สเตเดียม ตั้งอยู่ในกรุงมะนิลาค่ะ เปิดใช้งานตั้งแต่ปี 1934 แล้ว คือเดิมทีเนี่ยสนามแห่งนี้นะคะ ก็เคยเป็นหญ้าจริงมาก่อนค่ะ แต่ว่าก็เกิดเสื่อมโทรมไปนะคะ ตามกาลเวลาตามสภาพการใช้งาน จากทั้งฟุตบอลทั้งกีฬารักบี้ ต่อมานะคะก็ได้รับการรับรอง 2 ดาวจากฟีฟ่าค่ะในปี 2015 และในปี 2019 เนี่ยสนามแห่งนี้ค่ะ ก็ถูกเปิดใช้งานนะคะ รับการมาเยือนของแขกบ้านแขกเมือง ในมหกรรมที่ใหญ่ระดับอาเซียนอย่างซีเกม 2019 ค่ะ ไปเยือนฟิลิปปินส์ศุกร์นี้เนี่ยก็จะประมาทเจ้าบ้านไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าฟิลิปปินส์เองเนี่ยเขาก็เข้ารอบรองมาได้แล้วเนี่ยน่าจะใจมาแล้วก็ใส่สุดกับทีมชาติไทยอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องสนามเนี่ยก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวค่ะ ห้ามบาดเจ็บเด็ดขาด และกลับมาเล่นนัดที่ 2 ในบ้านนะคะ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ในวันที่ 30 ธันวาคมนี้ค่ะ ก็ส่งใจเชียร์ช้างศึกนะคะ เชียร์ไทยให้กึกก้องค่ะ สามารถรับชมได้ทางช่องทางไทยรัฐทีวีนะคะ ตามนี้ได้เลยค่ะ